MKUltra เมื่อรัฐบาลพยายามข่มขืนจิตวิญญาณมนุษย์ มึงเคยถามตัวเองไหม ว่าความคิดในหัวมึงตอนเนี้ยเป็นของมึงจริง ๆ หรือเปล่า สมมุตินะ ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลที่บอกว่าจะปกป้องมึง แอบเอายาหลอนประสาทหยดใส่กาแฟมึงตอนเช้า จับมึงไปขัง ลบความทรงจำแล้วพยายามเขียนคำสั่งใหม่ลงในสมองมึงเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อให้มึงกลายเป็นอาวุธมนุษย์ที่สั่งซ้ายหันขวาหันได้ มึงคงบอกว่า เชี่ย เพ้อเจ้อนั่นมันพล็อตหนังไซไฟเกรดบีแต่กูจะบอกอะไรให้ เรื่องเชี่ยเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง มันไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิด แต่มันคือโปรเจกต์ MKUltra โครงการลับสุดยอดของ CIA ที่ทำกับคนเป็นพันๆคน และที่เหี้ยที่สุดคือ หลายคนโดนกระทำโดยที่ไม่รู้ตัวจนวันตาย วันนี้กูจะพาไปเปิดแฟ้มเลือดที่แม่งพยายามเผาทิ้ง แต่ความจริงมันไม่เคยตาย เตรียมใจไว้ เพราะเรื่องนี้จะทำให้มึงมองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ย้อนกลับไปยุค 50s โลกแม่งกำลังบ้า สงครามเย็นระอุ อเมริกาแม่งกลัวขี้หดตดถ่าย กลัวว่าโซเวียตกับจีนจะมีเครื่องล้างสมอง เปลี่ยนคนให้เป็นคอมมิวนิสต์ได้ CIA เลยบอกว่าไม่ได้การละ ถ้ามันล้างสมองได้ เราต้องทำให้เจ๋งกว่า และนี่คือจุดกำเนิดของปีศาจในคราบนักวิทยาศาสตร์ ซิดนีย์ กอตลีบ ไอหมอนี่ฉายาคือ Black Sorcerer พ่อบ้านแห่งความตายของ CIA เป้าหมายของมันง่ายมาก แต่โคตรอำมหิต คือทำยังไงก็ได้ให้มนุษย์สูญเสียตัวตน แล้วกลายเป็นหุ่นเชิด มันเริ่มจากอะไรไหม LSD ยาหลอนประสาทที่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จัก มันเอายาไปหยดใส่เครื่องดื่มเพื่อนร่วมงาน ใส่คนในบาร์ ใส่โสเภณี ใส่คนคุก ใส่คนป่วยทางจิต แม่งทดลองกับคนเหมือนหนูตะเภา ลองจินตนาการนะมึง มึงเป็นคนธรรมดา เดินไปหาหมอเพราะเครียด แต่หมอกลับช็อตไฟฟ้าใส่มึง อัดยาใส่มึงจนมึงเห็นปีศาจ3 วัน 3 คืน มึงกรีดร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน มึงกลับบ้านไป มึงจำชื่อลูกตัวเองไม่ได้ มึงกลายเป็นแค่เปลือกที่ว่างเปล่า หนึ่งในเรื่องที่เศร้าที่สุดคือแฟรงค์โอสัน นักวิทย์ของกองทัพที่โดน CIA วางยาในแก้วเหล้า เขาหลอนจนคุยกับใครไม่รู้เรื่อง สุดท้ายร่วงลงมาจากตึกชั้น 13 ตายคาที่ CIA บอกว่าอุบัติเหตุหรือฆ่าตัวตาย แต่ครอบครัวเขารู้ดีว่าพ่อไม่ได้บ้า พ่อแค่รู้เยอะเกินไป CIA แม่งทำแบบนี้เป็น 10 ปี ใช้งบประมาณภาษีประชาชนคนไทย มาทำลายประชาชนคนไทยตัวเอง เพื่อเป้าหมายเดียวคือการควบคุม แต่ความลับแม่งไม่มีในโลก ปี 1973 ริชาร์ด เฮมส์ ผอ. CIA รู้ว่ากลิ่นไม่ดี สั่งเผาเอกสาร MKUltra ทิ้งแม่งให้หมด เผาให้เกลี้ยง อย่าให้เหลือหลักฐานแม้แต่แผ่นเดียว มันคิดว่ามันรอด มันคิดว่ามันชนะ แต่ฟ้าแม่งมีตา ในปี 1977 มีคนไปเจอลังกระดาษเก่าๆ 7 ลังที่ถูกลืมไว้ในโรงเก็บของแผนกบัญชี ใช่ครับ เอกสารการเงิน ไอ้พวกนักฆ่ามันเผาข้อมูลการทดลอง แต่พวกมันลืมเผาใบเสร็จ ใบเสร็จเบิกจ่ายค่ายา ค่าจ้างโสเภณี ค่าอุปกรณ์ทรมาน กระดาษพวกนี้แหละ ที่ลากไส้พวกมันออกมาประจานกลางสภา โลกได้รับรู้ความระยำที่พวกมันทำไว้ มาถึงตรงนี้มึงอาจจะถามว่าแล้วบทสรุปคืออะไร ใครติดคุกบ้าง คำตอบคือ แทบไม่มีใครรับผิด กอตลีบเกษียณไปเลี้ยงแพะอย่างสบายใจ เหยื่อส่วนใหญ่ตายฟรี หรือไม่ก็ต้องอยู่กับฝันร้ายไปตลอดชีวิต โลกแม่งไม่ยุติธรรมหรอกว่าสัตว์ พูดตรงๆ แต่กูอยากให้มึงฟังตรงนี้ดีๆนะ ถึง CIA จะใช้งบเป็นล้านล้าน ใช้ยาที่แรงที่สุดในโลก ใช้การทรมานที่โหดร้ายที่สุด เพื่อพยายามควบคุมจิตใจมนุษย์ แต่พวกมันล้มเหลว มันทำลายร่างกายได้ มันลบความทรงจำได้ แต่มันไม่สามารถสร้างหุ่นเชิดที่สมบูรณ์แบบได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะจิตวิญญาณของมนุษย์มันแข็งแกร่งกว่านั้น ลึกๆข้างในก้นบึ้งของใจมึง มันมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ เงินตรา หรือยาพิษ มันคือความเป็นตัวมึง ความรักที่มึงมีให้ครอบครัว ความฝันที่มึงอยากจะทำ สิ่งเหล่านี้แหละ คือป้อมปราการที่ไม่มีวันแตก MKUltra สอนให้เรารู้ว่าร่างกายเราอาจจะเปราะบาง โลกใบนี้อาจจะโหดร้ายและเต็มไปด้วยคนโกง แต่ตราบใดที่มึงยังรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ตราบใดที่มึงยังเจ็บปวดและยังร้องไห้ได้ นั่นแปลว่ามึงยังชนะ อย่าให้ใครมาบงการชีวิตมึง ดูแลความคิดมึงให้ดี เพราะนั่นคือสมบัติชิ้นเดียวที่มึงมีที่ใครก็ขโมยไปไม่ได้ แล้วเจอกันใหม่ในโลกความจริง